การศึกษาเพื่อพัฒนาชีวิตและสังคม เป็นปรัชญาของโรงเรียนจักรคำคณาทรจังหวัดลำพูน ที่ต้องการสร้างคนให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข โรงเรียนจักรคำคณาทรจังหวัดลำพูน ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย คุณภาพนักเรียน นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โรงเรียนได้ดำเนินการปลูกฝังด้วยวิธีที่หลากหลาย มีการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมในการเรียนการสอน ทุกกลุ่มสาระจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร ที่มุ่งเน้นในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม อาทิ กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา กิจกรรมสาธารณประโยชน์ กิจกรรมการออม การเดินแถวในโรงเรียน ลูกเสือ เนตรนารี และผู้บำเพ็ญประโยชน์ การแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองทุกวันศุกร์ นักเรียนมีความซื่อสัตย์สุจริต มีการกระทำที่จริงใจ ซื่อตรงทั้งต่อหน้าและลับหลัง มีความรับผิดชอบ มีวินัย มีความรักความสามัคคี และสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม มีความผูกพันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นักเรียนปฏิบัติหน้าที่ของตนเองได้ดี และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มีความสามารถในการคิดอย่างเป็นระบบ แก้ปัญหาอย่างสมเหตุสมผล คิดสร้างสรรค์โดยจัดให้มีสภานักเรียน กิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีภายใน กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสังคม กิจกรรมค่ายวิชาการ นักเรียนตระหนักในคุณค่าของภูมิปัญญาไทย และนำภูมิปัญญาที่มีในท้องถิ่น ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ความภาคภูมิใจในความเป็นไทย มีจิตสำนึก มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และพัฒนาสิ่งแวดล้อม มีทักษะ มีความสามารถจากการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริงนอกห้องเรียน และโรงเรียนยังมุ่งพัฒนานักเรียนในการเตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน นักเรียนสามารถใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษสื่อสารในชีวิตประจำวันอย่างมีประสิทธิภาพ รู้จักการนำเทคโนโลยีไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม นักเรียนมีความรู้ความสามารถทางวิชาการ ได้รับเกียรติบัตรและรางวัลในการเข้าร่วมแข่งขัน ทักษะทางวิชาการ ดนตรี กีฬา และเทคโนโลยี ทั้งระดับภูมิภาค ระดับประเทศ และระดับนานาชาติ จากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติทุกรายวิชา นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับประเทศ ทั้งระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขนิสัยที่ดี ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต นักเรียนมีน้ำหนักส่วนสูง สมรรถภาพทางกาย ตามเกณฑ์มาตรฐาน มีโครงการส่งเสริมสุขภาพอย่างหลากหลาย มีการตรวจสุขภาพนักเรียนประจำปี ให้นักเรียนพัฒนาศักยภาพ ด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา จากการจัดกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้โรงเรียนจักรคำคณาทรจังหวัดลำพูน ได้รับการจัดอันดับ เป็นโรงเรียนที่ดีที่มีคุณภาพ อันดับที่ สี่สิบเอ็ด ในจำนวน หนึ่งร้อย โรงเรียนที่ดีที่สุดในประเทศไทย ด้านที่สอง การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ โรงเรียนได้พัฒนาหลักสูตรอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ทั้งหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ มีการเตรียมความพร้อม โดยการพัฒนาครูในการใช้หลักสูตรสถานศึกษา สู่โรงเรียนมาตรฐานสากล โรงเรียนมุ่งพัฒนานักเรียนตามศักยภาพ ได้พัฒนานักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านต่างๆ และได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการ โรงเรียนมีการสร้างเครือข่าย โรงเรียนพี่ โรงเรียนน้อง และมีกิจกรรม Dream and Team มีการจัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงเรียนจักรคำคณาทรจังหวัดลำพูน กับโรงเรียนในประเทศสิงคโปร์ จากการพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอนที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน ส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานดีเด่น อาทิ นักเรียนได้รับการคัดเลือกเข้าแข่งขันโอลิมปิกวิชาการ ทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนี้ โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ เพื่อมุ่งพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ มีคุณภาพ มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทย และความเป็นพลโลก โรงเรียนมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง ส่งเสริมให้นักเรียนใช้แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย พัฒนากระบวนการคิดของนักเรียน โดยกิจกรรมและโครงงาน โรงเรียนได้จัดหาสื่อที่เหมาะสม จัดอบรมผลิตสื่อ ไอ ซี ที โดยเชิญผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เพื่อให้ครูสามารถผลิตสื่อ ไอ ซี ที และนำไปใช้ในรายวิชาที่สอน นอกจากนั้น โรงเรียนยังมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ครอบคลุมทุกพื้นที่ในโรงเรียน ซึ่งทั้งครูและนักเรียนนำไปใช้ในการเรียนการสอนได้ตลอดเวลา ทำให้โรงเรียนได้รับความอนุเคราะห์และคัดเลือกจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ในการใช้สื่อสคูลออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสทบทวนองค์ความรู้ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ต่อไป ทุกระดับชั้นมีการสำรวจความต้องการและความสนใจของนักเรียน เพื่อนำมาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ฝึกฝนทักษะ กล้าแสดงออก ครูแนะแนวจัดให้บริการให้คำปรึกษา แนะแนวเพื่อศึกษาต่อ และประกอบอาชีพ มีกิจกรรมที่น่าสนใจ มีสารสนเทศ เพื่อการแนะแนวเพียงพอและเกิดประโยชน์ต่อนักเรียนโดยทั่วถึง โรงเรียนมีข้อมูลของนักเรียนเป็นรายกลุ่ม และรายบุคคล โรงเรียนจัดให้มีห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องศูนย์คณิตศาสตร์ ภาษาไทย สังคมศึกษา สุขศึกษาและพละศึกษา อาคารศูนย์กีฬา ศูนย์การงานอาชีพและเทคโนโลยี ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ ห้องเรียนเครือข่ายไร้พรมแดน ศูนย์อาเซียนศึกษา โดยส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดทำห้องเกียรติยศของโรงเรียน เพื่อเป็นแหล่งข้อมูลและประวัติความเป็นมาของโรงเรียน โรงเรียนมีบริเวณกว้างขวาง มีอาคารเรียน อาคารประกอบที่มั่นคงและแข็งแรง จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีบริเวณให้นักเรียนพักผ่อนทั่วทั้งบริเวณโรงเรียน มีสถานที่ออกกำลังกายอย่างเพียงพอ และมีการดูแลรักษาให้อยู่ในสภาพที่ดีเสมอ มีการบริการน้ำดื่มที่สะอาด มีถังดับเพลิง ตู้โทรศัพท์ ไฟฟ้า พัดลม เครื่องปรับอากาศ และติดตั้งกล้องวงจรปิด บริเวณมุมอับของโรงเรียน มีพนักงานรักษาความปลอดภัย ดูแลและคอยให้บริการนักเรียน และบุคลากรในโรงเรียนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้านที่สาม การบริหารการจัดการ โรงเรียนมีข้อมูลและสารสนเทศที่เป็นระบบครอบคลุมด้านวิชาการ งบประมาณ บุคลากร การบริหารทั่วไปที่เป็นปัจจุบันมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการข้อมูลและสารสนเทศ นักเรียนทุกคนมี username password เพื่อใช้งานระบบอินเทอร์เน็ตของโรงเรียน มีเว็บไซต์ของโรงเรียน เป็นแหล่งรวบรวมสารสนเทศที่มีประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของนักเรียน โรงเรียนใช้สารสนเทศในการบริหารจัดการ มีโปรแกรมประยุกต์ สิบแปด โปรแกรม และโปรแกรมเว็บไซต์ อีก สาม เว็บไซต์ โรงเรียนให้ความช่วยเหลือและร่วมมือกับชุมชน ในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ให้บริการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สามสิบห้า ในการจัดทำฐานข้อมูลของนักเรียน การหลอมรวมข้อมูล จี พี เอ เปิดโอกาสให้หน่วยงานและองค์กรภายนอกเข้าศึกษาดูงานระบบต่างๆของโรงเรียน และร่วมแบ่งปันประสบการณ์จำนวนมาก โรงเรียนมีการประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของโรงเรียน ผ่านสื่อต่างๆ เช่น เว็บไซต์โรงเรียนจักรคำคณาทรจังหวัดลำพูน เพจนักเรียนจักรคำคณาทร เพจประชาสัมพันธ์จักรคำคณาทร วารสารลานสน หนังสืออนุสรณ์ หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นและส่วนกลาง วิทยุกระจายเสียง ป้ายนิเทศ รายการเสียงตามสาย และรายงานประจำปีของโรงเรียน มีแผนพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย เพื่อใช้เป็นทิศทางในการพัฒนาโรงเรียน มีการดำเนินงานและการประกันคุณภาพอย่างเป็นระบบ ครอบคลุมทุกหน่วยงาน มีการบริหารจัดการและการประเมินงาน โดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มีการกำหนดเป้าหมาย ความสำเร็จจากฐานข้อมูล ผลจากการพัฒนา ทำให้การประกันคุณภาพของโรงเรียนมีประสิทธิภาพสูง โรงเรียนกำหนดนโยบายการใช้เงินในสัดส่วนที่เหมาะสม โดยคำนึงถึงประโยชน์ของนักเรียน มีแผนติดตามการใช้งบประมาณ ได้มีหน่วยงานดูแล กำกับการใช้งบประมาณให้เป็นไปตามแผน การรับจ่ายเงินที่ถูกต้อง โปร่งใส มีหลักฐานชัดเจน ใช้งบประมาณอย่างประหยัด คุ้มค่า ตรงตามวัตถุประสงค์ สามารถนำข้อมูลไปใช้วางแผนในปีการศึกษาต่อไป การใช้งบประมาณสอดคล้องกับเป้าหมายที่กำหนด และการรายงานผลการใช้งบประมาณ สามารถตรวจสอบได้ ด้านที่สี่ ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีการสำรวจความต้องการและความคิดเห็นของผู้ปกครอง ทุกปีการศึกษา นำผลมาศึกษา วิเคราะห์ สรุป และนำไปกำหนดเป็นจุดเน้นในการพัฒนา การจัดการศึกษาของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการจัดการศึกษาที่เกิดจากการร่วมมือ ระหว่างผู้ที่เกี่ยวข้อง สมาคมศิษย์เก่า สมาคมผู้ปกครองและครู คณะกรรมการสถานศึกษา รวมถึงหน่วยงานภายนอกที่ให้การสนับสนุนการจัดการการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ได้รับรู้ มีความพึงพอใจในการทำงานของโรงเรียน ได้ร่วมทำแผนพัฒนาคุณภาพนักเรียน ทำให้การจัดการเรียนการสอน มีคุณภาพ และทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์อยู่ในเกณฑ์ที่ดี โรงเรียนมีกิจกรรมเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ร่วมกับชุมชน เช่น กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสังคม กิจกรรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การช่วยเหลือเกื้อกูลในสังคม ทำให้นักเรียนมีจิตสำนึกต่อส่วนรวม และจิตสาธารณะ โรงเรียนเป็นแหล่งวิทยาการให้ความรู้ บริการชุมชน มีแผนงาน และบุคลากรด้านชุมชนสัมพันธ์ มีหน้าที่เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับชุมชนโดยทั่วไป ด้านที่ห้า บุคลากรและการบริหารงานบุคลากร โครงการและกิจกรรมต่างๆมากมายของโรงเรียน ได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง โดยการนำของผู้บริหาร เป็นผู้มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ ในการบริหารงานทุกด้าน ผ่านการอบรม สัมมนา การประชุมวิชาการ ทั้งในและต่างประเทศ ตลอดจนได้รับเชิญ เป็นวิทยากรให้กับหน่วยงานต่างๆ เป็นผู้มีวิสัยทัศน์ มีการส่งเสริมการทำงานอย่างเป็นทีม มีความรู้ ความสามารถ ในงานวิชาการ มีความเป็นผู้นำ และบริหารงานอย่างมีระบบ มีความเป็นประชาธิปไตย และยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้บุคลากรมีส่วนร่วมในการวางแผน และมีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล เพื่อปรับปรุงพัฒนา จนบรรลุคุณภาพมาตรฐานการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้บริหารได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย อาทิ รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระดับภาคเหนือ เหรียญทองอันดับสอง ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษา ประเภทโรงเรียนขนาดใหญ่ ด้านบริหารจัดการ ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ในการส่งเสริมและพัฒนาการสอนภาษาไทย จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลผู้บริหารรักการอ่านดีเด่น โรงเรียนได้พัฒนาครูให้เป็นครูมืออาชีพ ได้พัฒนาตนเอง ครูได้รับการอบรมสัมมนา สามารถจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน บุคลากรมีคุณวุฒิตรงตามสายงาน ครูได้เลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ครูได้รับรางวัลโอเปกอวอร์ด และรางวัลหนึ่งแสนครูดี ด้านที่หก โครงการดีเด่น โครงการดีเด่น สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา ผลจากการดำเนินงานเกิดประโยชน์ และได้รับการยกย่องจากนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน โรงเรียนจึงขอนำเสนอโครงการดีเด่นของสถานศึกษา ดังนี้ หนึ่ง โครงการพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศให้มีศักยภาพเป็นพลโลก โรงเรียนได้พัฒนานักเรียนสู่ความเป็นเลิศให้มีศักยภาพเป็นพลโลก ด้านการเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ ได้ดำเนินการให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองเป็นนักคิดที่ดี สามารถคิดสร้างสรรค์และนำความรู้จากหลากหลายวิชามาบูรณาการได้อย่างดี จากการดำเนินกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้นักเรียนสามารถพัฒนาศักยภาพของตนเอง เข้าสู่การแข่งขัน ได้รับรางวัลทั้งในประเทศและต่างประเทศ อาทิ ชนะเลิศการแข่งขันหุ่นยนต์ First Lego League Thailand สองพันสิบ ได้รับรางวัล Champion Award และรางวัล Robot Performance Award เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันหุ่นยนต์ระดับนานาชาติ ณ ประเทศไต้หวัน ได้รับรางวัลทีมยอดเยี่ยม ได้รับโล่และเกียรติบัตรยกย่องเชิดชู เป็นเยาวชนผู้มีความสามารถและนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ ด้านวิชาการ จากกระทรวงศึกษาธิการ และได้รับคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น ที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ รับโล่และประกาศเกียรติคุณ จากนายกรัฐมนตรี ในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชนะเลิศการแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขัน ณ ประเทศฟิลิปปินส์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันหุ่นยนต์อัตโนมัติ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับประเทศ และชนะเลิศการแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขัน ณ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์ ชิงแชมป์ประเทศไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ชนะเลิศการแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์ ชิงแชมป์ภาคเหนือ เป็นตัวแทนประเทศไทย เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์ ระดับนานาชาติ ณ ประเทศมาเลเซีย โรงเรียนได้พัฒนานักเรียนสู่ความเป็นเลิศ ให้มีศักยภาพเป็นพลโลก ด้านวิทยาศาสตร์ จากการทำงานอย่างเป็นระบบ มีโครงการร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ มีกิจกรรมอย่างหลากหลาย และต่อเนื่อง ได้สร้างชื่อเสียงให้กับนักเรียนและโรงเรียน อาทิ กิจกรรมยุวทูตดาราศาสตร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ เป็นตัวแทนประเทศไทย ไปศึกษาดูงาน ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน กิจกรรมการแข่งขันฟิสิกส์สัปยุทธ์ นักเรียนในโครงการเครือข่ายห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมโอลิมปิกวิชาการ โรงเรียนได้พัฒนานักเรียน ทางด้านความรู้ ทักษะ กระบวนการในรายวิชา ฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา และดาราศาสตร์ ส่งผลให้นักเรียนได้รับคัดเลือกเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการ และไปแข่งขันระดับประเทศทุกปี โรงเรียนได้ส่งเสริมศักยภาพนักเรียน ด้านดนตรี ได้มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนด้านจิตใจ อารมณ์ และสังคม ตลอดจนส่งเสริมให้มีความเชื่อมั่นในตนเอง และแสดงออกในเชิงสร้างสรรค์ จึงพัฒนานักเรียนทางด้านดนตรี ส่งผลให้ได้รับรางวัล อาทิ ชนะเลิศการประกวดร้องเพลงชาติ ระดับประเทศ เหรียญเงิน ระดับประเทศ การประกวดร้องเพลงประสานเสียง รางวัลชนะเลิศ บี บี ซี Music Contest ครั้งที่สี่ รางวัลบทเพลงยอดเยี่ยม โครงการบทเพลงรักแห่งแผ่นดินปีที่สอง จากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบก รางวัลชนะเลิศการประกวดวงดนตรีลูกทุ่ง ได้รับโล่รางวัล จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลชนะเลิศ การประกวดแต่งเพลงรักแม่ ระดับมัธยมศึกษา ในหัวข้อ ร้อยรักแม่ ด้วยเสียงเพลงจากดวงใจ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สอง โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย โรงเรียนได้ส่งเสริมนักเรียนให้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับประชาธิปไตย ฝึกความเป็นผู้นำและผู้ตาม จัดกิจกรรมต่างๆ อาทิ การเลือกตั้งประธานนักเรียน ประธานคณะสี จัดสภานักเรียน การเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งร่วมกับจังหวัด ศึกษาดูงาน เข้าร่วมโครงการเผยแพร่ความรู้ เกี่ยวกับพรรคการเมืองและการเลือกตั้ง จัดเข้าค่ายเยาวชน เพื่อการเรียนรู้ประชาธิปไตย การเผยแพร่โครงการประชาธิปไตยกับศีลห้า สถาบันนโยบายการศึกษา และมูลนิธิคอนราด อเดนาว มอบทุนสนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน จัดอบรมประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมกับหน่วยงานภายนอก ส่งผลให้โรงเรียนได้รับโล่รางวัล โรงเรียนประชาธิปไตยตัวอย่าง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากคณะกรรมการการส่งเสริมการพัฒนาประชาธิปไตย ในคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ กิจกรรมส่งเสริมกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการในสถานศึกษา โรงเรียนจักรคำคณาทร จังหวัดลำพูน ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการจัดกระบวนการเรียนการสอน และการบริหารจัดการทั้งสี่ด้าน ประกอบด้วย ด้านบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และด้านการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กิจกรรมชมรมอาหารปลอดภัย หรือกิจกรรมอย.น้อย โรงเรียนได้ส่งเสริมบุคลากรทางการศึกษา ชุมชน และนักเรียนให้มีนิสัยในการบริโภคสินค้า ที่มีคุณภาพปลอดภัย และเอาใจใส่ดูแลสุขภาพของตนเอง เป็นแหล่งเผยแพร่และตรวจสอบสารปนเปื้อนในอาหาร การให้ความรู้ การประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับอาหารปลอดภัย ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนอย.น้อย ระดับดีเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โครงการชมรมคุ้มครองผู้บริโภค โรงเรียนจักรคำคณาทรจังหวัดลำพูน ได้รับรางวัลชมรมคุ้มครองผู้บริโภคดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นอกจากนี้ยังได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเป็น Best Practice และจัดทำสื่อนวัตกรรมเพื่อเผยแพร่ไปยังโรงเรียนต่างๆ ทั่วประเทศ สาม โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โรงเรียนได้ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ตามโครงการอ่านเพื่อรู้ เชิดชูปัญญา พัฒนาชีวิต โครงการรวมพลังรักการอ่าน แปดสิบสี่ ล้านเล่ม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ โดยผู้บริหารสร้างความตระหนักให้ครู บุคลากร และนักเรียนให้เห็นถึงความสำคัญของการอ่าน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอย่างหลากหลาย อาทิ การประกวดยอดนักอ่าน ครู ผู้ส่งเสริมการอ่าน การนำหนังสือจากห้องสมุดออกบริการสู่ชุมชน ได้รับรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันทักษะ การนำเสนอกิจกรรมสร้างสรรค์ประโยชน์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กิจกรรมซิมโพเซียม และได้รับการคัดเลือกผลงานของโรงเรียน ผลงานครู และผลจากการแข่งขันทักษะนักเรียน โรงเรียนมาตรฐานสากล ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ทำให้ผลการประเมินสถานศึกษาภายนอกรอบที่สาม มาตรฐานที่สาม ผู้เรียนเป็นผู้ใฝ่เรียนใฝ่รู้ ผลการประเมินอยู่ในระดับดีมาก ครูได้รับโล่รางวัลจากบริษัทนามีบุ๊กจำกัด ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลโรงเรียนส่งเสริมการอ่านยอดเยี่ยม ระดับประเทศ และได้รับการคัดเลือกจากโรงเรียนในกลุ่มหริภุญชัย ให้เป็นโรงเรียนรักการอ่าน ผู้บริหารรักการอ่าน ห้องสมุดดีเด่น ตามนโยบายห้องสมุด สามดี ในปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า จากการหล่อหลอมระหว่าง สาม โครงการคือ โครงการพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศให้มีศักยภาพเป็นพลโลก โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ที่ได้สร้างความตระหนักรู้ของนักเรียน และสร้างคนของประชาคมอาเซียนในอนาคต โรงเรียนจักรคำคณาทรจังหวัดลำพูน จึงเป็นสถานศึกษาสำหรับการเรียนรู้ที่มีคุณค่า นักเรียนเติบโตเป็นคนดี คนเก่งของสังคม ดังอัตลักษณ์ของโรงเรียนว่า ลูกจักรคำเป็นผู้นำสร้างสรรค์สังคม